สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะมาฝึกบินโดรนในสวนครับพี่น้อง มาดูกาแฟด้วยว่าภาพมุมสูง ถ้าเราถ่ายภาพมุมสูงในสวนครับ มันจะเป็นยังไงครับ มันจะสวยงามไหมพี่น้อง ติดตามดูเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นะกำลังบินขึ้น จักจะผ่านหรือไม่ผ่านดอกนะ ดูเอาพี่น้อง ยังส่ายหน้าส่ายหลังอยู่เลย ฝีมือยังไม่ถึงครับพี่น้อง ดูกันเลย ลมดีครับ ลมไม่แรงวันนี้ ถ้าลมแรงก็โดรนปลิวไปชนต้นหมากแล้วพี่น้อง เมื่อก่อนขับไปชนต้นหมากหลายครั้งแล้วครับ โดรนเกือบห่าง จนกล้องหายไปอันหนึ่งครับ ขับไปชนต้นไม้ ชนต้นไม้นี่ ตอนนี้ไป <coughs> ถ่ายนะครับ มันไม่ได้มุมกล้องครับ ยังไม่รู้จังหวะมุมกล้องโดรนครับ เนี่ยมันมืดครับ มันมืด ก็เลยว่าจะลองปรับปรุงแก้ไขดู ถ่ายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เพื่อเก่งครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เก่งเลย ความรู้ยังไม่รอบตัวเลย ยังเอาไปเรื่อยๆ นี่ครับ ต้องใช้ทักษะใช้ฝึกอย่างคักอยู่ครับ ถึงจะเป็น ถึงจะบินนิ่มครับ ตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ โดรนยังส่ายหน้าส่ายหลัง ยังบังคับไม่ค่อยอยู่ครับพี่น้อง ว่านี่ยังส่ายหน้าส่ายหลังอยู่ แต่ถ่ายตอนบ่ายครับ อากาศมันปิดครับพี่น้อง มันเลยมืด หรือว่ามุมกล้องมันไม่ได้ นี่ครับ หัดถ่าย ซื้อมาเป็นเดือนแล้วครับ แต่ว่ายังบินไม่ค่อยเป็น หัดไปฝึกไปครับ มาฝึกในสวนก็ชนต้นหมาก ต้นหมากนี่แหละครับ ชนต้นหมากเฉยเลย ขนาดหมากอยู่ต้นเดียวครับ ยังบินไปชนได้ แต่ดีโดรนมันพับ มันพับแขนได้ พอชนแล้วมันก็พับแล้วมันก็หล่น มันเบาครับ มันเลยไม่เสีย แต่กล้องอะหลุดหายครับ เลยอยู่กล้องตัวเดียวนี่ครับ เลยอยู่กล้องตัวเดียวเนี่ย ก็เลยถ่ายดู เนี่ย ทดลองรอบเนี่ยครับ ทดลองนานหน่อยครับ เพราะว่าหัดบินมาสองสามครั้งว่ามันเริ่มนิ่ง เราก็เลยว่าลองบินดู รอบนี้ไม่ได้ชนต้นไม้ครับ รอบนี้ก็บินได้นิ่มดีอยู่ครับ แต่กว่าจะบินขึ้นได้ก็ตกสองครั้งครับพี่น้อง ตกแล้วตกอีก ตกแล้วตกอีก เพราะมันเร็ว เราไม่รู้จุดมันว่าจะไปทางไหนมาทางไหนครับพี่น้อง นี่ก็ถ้าไปบินใหม่ก็จะงงอีกเลย ต้องทำไปคลำไปเลยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกคิดว่ามันทำง่ายๆ ที่ไหนได้มันไม่ง่ายครับ มันต้องใช้สมาธิหลายอยู่ ไม่เหมือนเราเดินถ่าย เดินถ่ายไปพูดไปนี่มันก็ยังสมาธิไม่เท่าไร แต่โดรนนี่ต้องใช้สมาธิดู นี่แหละ เนี่ยบินเข้าไปเกือบไปถึงสวนยางเขา แต่เข้าไปก็ชนต้นยางเขาอีกแล้วพี่น้องเนี่ย ดีมันไม่เข้าไป ก็เลยดึงถอยได้ ถอยได้ครับก็เลย โอเคอยู่ เนี่ยครับ ก็เลยมา ถ่ายรัศมี ประมาณสัก20 เมตรนี่แหละพี่น้องไม่กล้าปล่อยไปไกลครับ สูงกับประมาณ5 เมตร ไกลกับประมาณ20 เมตรนะครับประมาณนั้นแหละครับไม่กล้าปล่อยไปไกลครับ กลัวมันไปชนต้นไม้อีก นี่ครับพี่น้องมือใหม่ครับใหม่จริงๆแล้วครับ นี่ครับ มาตากกาแฟไว้พาหนึ่งก็เลยอยากมาถ่ายดูมุมสูงว่า ภาพมันจะออกมาสวยไหมพี่น้อง เนี่ยก็เลยหมุนดูโดรนดู ไอ้หมุนน่ะหมุนได้อยู่ครับ แต่ก็ถึงว่า แต่ภาพมันก็ไม่ค่อยสั่นหรอกพี่น้องภาพโดรนบินก็ไม่ค่อยสั่น แต่ว่าฝีมือยังไม่ถึงเลยยังไม่นิ่ง เดี๋ยวจะไว้รอบหน้าเลยครับเดี๋ยวจะถ่ายดูใหม่ว่ามันจะนิ่งไหม รอบหน้าว่าจะถ่ายดูยอดทุเรียนนะพี่น้องว่ามันจะถ่ายได้ไหมถ่ายบนยอดทุเรียนยอดกาแฟ จะดูบรรยากาศ แต่รอบนี้ก็จะเอาแบบนี้ก่อน ทดลองมือก่อนครับ ทดลองฝีมือก่อน เนี่ยพี่น้อง ครับคลิปนี้ ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้องอันไหนผิดพลาดไม่ดีก็ ขออภัยด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย